อันนี้พันสามครับพันหนึ่ง พันหนึ่ง
พันสามพอมัน
มันสวยกว่ากัน
สวยกว่ากัน
ครับแล้วก็ต้นทุนก็สูง อันนี้ละเก้าร้อยแต่ว่าจะมีสามเหรียญที่ผมซื้อมาเหรียญละพันห้า อยู่ไหน
เหรียญใด
อยู่ในหัน
ก็ติดซื้อแพงกูโม
เป็นบ้าดิมักหยอก แสดง
ถือย่อง จำได้ว่าเหรียญใดละ
จำได้ครับ
โอ้นี่โค้ดหนึ่งหกแปดบ่นั่น
มันบ่คือมูได้เหรอครับ
โค้ดหนึ่งหกแปดป้าเท่าไรล่ะครับนั่นโอ้นั่นเหรียญนั่น
แม่นครับ สามพันครับผม
สามพัน
แม่นครับ
เป็นเป็นรุ่นใดครับ เสริมบารมี
เงินบารมีเงินครับตะกั่วเหล็กเปียกหน้ากากทองทิพย์หนึ่งในห้าร้อยองค์
โอ้หนึ่งในห้าร้อยเจ็ดพันเหรอครับ
ในสามพันเอาสามพันด่วนๆครับ
นี่ครับ โอ้หนึ่งหกแปดเลขมงคลนะครับนี่
ตะกั่วเหล็กเปียกหน้ากากทองทิพย์ สวยเลยครับ
ที่ตลาดนัดโพนทองครับวันอาทิตย์นะครับของปตท หลวงปู่ศิลาล้วนๆเลยนะครับ
นอกเขาทั้งหมดเบิดเลย
เป็นมีเป็นร่างครับนี่
เดียวคิดว่ามีบ่นอกมัน
นี่เป็นขั้นตอน มาเหมาได้นะครับ ครึ่งล้านครับ
เมาเมาเล่น
มาเหมาได้ครับครึ่งล้าน
เมาเล่น
มาสิเมียนไม่ได้เมียนแล้วล่ะ
จะสิเมื่อเพิ่นเพิ่นจะฝ่าเมื่ออยู่
เมื่อมาโดนเลยนี่ครับ
เพิ่นเพิ่นจะไปส่งของแม่นมาแต่เช้า มันฮ้อน
โมงครับ
อ๋อ ผมถึงมา
จากบ้านเพิ่นแล้วแล้วเดี๋ยวผมไปพ่นเอา
จักอยู่
จาก
เปิดแผงทางไฟอยู่สั่งทางไหน
อันอันตัวไหนก่อนขนาด
วิสีที่เลย
อันนี้พันเดียวครับ
พันเดียว เทียบแล้วครับ สมเด็จเท่าไรครับน่ะสมเด็จ สมเด็จ
สมเด็จองค์ละหกร้อยครับ
หกร้อยครับ หกหกสองสองสามแปดหกสี่สี่ห้าสามสี่
เคยมีแล้ว
สองพันเลยป่ะนี่หาองค์
ได้สองพันหา
พันพัน
สองพันราคาออกมาเลยครับ
อ๋อ
อันนี้มันมัน
ให้เพิ่นไปโลดร้อยหนึ่ง
คือจัง หวัด
เปิดเปิดประเดิมประเดิม
ในกลุ่มจบเก้าร้อย
นี่เป็นเหรียญงาม
พันสองเลยนะครับ
เลย เป็นงามๆทั้งนั้น
เอาไปออกต่อก็เป็นกำไรเอาเก็บไว้ใช้ก็เป็นพุทธคุณกับตัวเองครับ ต่อไปเป็นยาคณะเด็ก
ผู้ผู้เจ้าของต้นสบายกับพอสบายใจหน่อยมันออกเบิดนะก็ได้ไปเอามาสุดอีกดุน
อันนี้ผ้าของขวัญเท่าไรครับนี่
อันนี้ทิพย์พมลมหาลาภแจกทานแช่น้ำมนต์ทองแดงลมดำพันสองทองแดงผิวไฟหนึ่งพันครับ
อ๋อหนึ่งพันกับพันสอง
เพิ่นเอาบ่แพงพวกนี้
บวกบางพระเครื่องครับ ตอนนี้ครับ ชมรมของเราคือบวกบางพระเครื่อง
เต้านี่มีราคาใดนะครับ เตา
เตาอันนี้สองพันหาครับ อันนี้
แพงงาม
พันเจ็ด
นี่แต่งามๆขาดแต่เงิน
พันเจ็ด อันนี้พันสอง
ที่หนึ่งออกมือก้อนกับฝุ่น
อันนี้ลมดำอันนี้ลมดำพันเดียวครับ
อ่ามัน
อันนี้ก็เปิดราคานะครับ อันนี้สองพันครับ ทองทิพย์หน้ากากทอง
มีอยู่
บ่ผู้สาวตำกันเบิด
ล็อกเก็ตเท่าไหร่ครับล็อกเก็ต
ล็อกเก็ต
ผู้สาวตำกันเบิด
เหมา
ล็อกเก็ตสร้างบารมี
คุ้มเด้ปีละล้านกับคุ้มไปขายของ
ดูสมเด็จก่อนนะเท่าไหร่
กำไรมากผู้เขาได้มันได้หลายกว่าล้าน
อ๋อ
ผู้สาวผู้สาวจะเล่นน้ำไปถือนะว่าไง
เปิดให้ตบจบให้ทุกราคา
บ่บ่ปฏิเสธ
คิดช้าไม่ได้การคิดนานได้แค่ดูครับ ผมจะบอกให้
ไม่ปฏิเสธ
ลดได้อีกเท่าไหร่ครับ
อันนี้ได้สองห้าครับเต็มที่ครับ ผมได้กำไรห้าร้อย
เหมาเลยครับ
เลย
เหมาเลย
เหมาอยู่แล้วครับ แต่ว่าท่านได้เหมาค่าขายอยู่
ทายไว้ครับทายไว้
ห้าองค์เอาอยู่
โดนโดนๆมาถี่ครับ
ครับครับ อันนี้เลยครับนี่เท่าไหร่นี่รุ่นเลยครับนี่
อ่านี่เสริมบารมีเหรียญละพันสองครับ
บารมี
แต่เหรียญนี้เหรียญละพันห้าร้อยครับ มหาเศรษฐีพันล้าน
มหาเศรษฐีพันล้าน
ถ้าเข้าไปอยู่ในกลุ่มฮะพุทธคุณของอาจารย์ก็ผมไปโป๊ะก็เป็นเลย
เยี่ยมแล้วเท่าไหร่ครับนี่เตา
เต้าเดนเอาครับ
นี่ครับ
อ่าอันนี้สองพันห้าเท่ากันหมดครับ
อืม
อันนี้สองพันได้เยอะครับนี่พร้อมกรอบเลยครับสวยๆแต่ว่านี่สองพันห้าแน่นอนครับสองพันห้า
เอาอันนี้หกร้อยเก้าสิบเก้าตัวนี้
แน่นครับหกร้อยเก้าสิบเก้าตะกี้
ตะกี้ครับ ผมเอามาอันห้าร้อยครับนี่นี่
ผมบอกให้เขาเจ้าวังหรือหันนี่
นี่
เห็นบ่เมื่องานศพหัวหน้าแม่หัวหน้าผมผมให้เขาเจ้าซื้อๆเพื่อให้ค่าคนเต้นนะ
รุ่นนี้ผม
นี่
จองจังหวัดเนาะ
ผมจอง
จองบ่แม่นอันนี้เหรียญแจกไม่ได้จอง
อันนี้ อันนี้ผมได้สอง
ทองแดงร้อยเก้าเก้า
เจ้าบ่าวขนาด
ทองแดงร้อยเก้าเก้า
เอาน้ำเปิ้ลเนี่ย
อันนี้พันหนึ่งพันหาผมเอาพันหกครับ ผมซื้อมาพัน
สองเหรียญพันหนึ่ง
เหรียญละพันหกร้อย
อุดมทรัพย์สามเป็นสามกษัตริย์บ่นี่
สามกสามกษัตริย์
เออสามกษัตริย์
สามเคครับสามเคต่อเก้ารอบครับสี่พันห้าร้อยครับ
บอนี่ผมผมมีอันนี่ล่ะ
นี่
ห้าร้อยตอนนั้น
แบบอันนี้มัน
เอาอยู่นี่ละน้ำเพิ่นนี่
ครับ
โดนแล้วตั้งแต่โดนไปแล้ว
อันนี้ชนวน
เมื่อนั้นไม่ได้มีรถมาเลย
ไม่ใช่นวล
อันนี้สองพันชนวน
เมื่อนั้นไม่เด้อผมมีรถมา
ผายันเท่าไหร่ครับผายัน
พยันพยันผืนละสองพันครับ
คือสองพันอันนี้เสื้อยันหกพันห้าอันนี้เตาเตาเท่าไหร่ครับเตา
เยนละห้าร้อยครับผม
ลูกปูเลยครับ
กูเจครับ
ลูกปูเจอ๋อ
กูเจ
ตรงนี้เป็นเท่าไหร่แล้วครับราคาทุกมือนี่
ที่สามร้อย
สามร้อยลูกปูเลยนี่ปูศิลาบ่ลูกปูยังครับ
อันนั้นหลวงปู่หลวงตาแตงอ่อนครับ
แตงอ่อน
หลวงตาแตงอ่อนเอาสามร้อยบาทครับ
ลุมบาทรับทรัพย์
อาจารย์ใจมันเหรอ
กาแฟนี่เท่าไหร่ครับกาแฟ
กาแฟกาแฟกับเบิร์ดเหลือแต่น้ำตาลกับกาแฟเมียด
ครับมหาเศรษฐีรวยล้านล้านครับ มหาเศรษฐีรวยล้านล้าน
นี่แหละแฮตทริก
มีแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ
สีเดียวกันอีก
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์
สื่อสื่อให้สาบสูญไปแล้ว